นี่ มายามจันทร์ สองสามด่างแล้วด่างนี้ก็ลั่นอีกแล้ว มายามได้สามบอดเนาะ ลั่น ลั่นตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง อีกนี่ตัวนี้ได้สสิได้อีกบ่ ถ้าเบิ่งมันลั่นแล้ว นี่ โอ้ คือนักใช่ปะ ปลาขอใหญ่บ่ เอาไปบอนปลอดภัยก่อน อย่ามันมีงู สีหกหกในบ่อนนี่ ลองเบิ่ง ดีเอาได้ไปตัวนึง เปิดเลย โอ้ ว้าวตัวใหญ่เลย เบิ่งเด้อปอยพ่อแม่ป้านี่นะ ป้าโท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  จะพอมันหนักดอก หิวจนบ่จะขึ้น ฮู้ ป้านะ ป้าตัวใหญ่เลย ป้าโท แห้งใหญ่กว่าตัวนี้อีก ใส่ยังเมื่อบาด ป้าโท ตัวใหญ่เลย เด้อ อึบ เฮ็ด ออกนะแม่ผู้ป้าจนบวิดฮอดคู่ ป้า กำกับบ่หุ่มซ้ำผู้ เอ้า ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่เลย คักคัก เห็ดหยังกินได้บาทนี่ พอกัน